ตอนนี้เขาก็พักเที่ยงกินข้าวนะครับ พี่น้องครับ เกือบเกือบเที่ยงครึ่งเกือบเกือบประมาณนั้นนะครับเที่ยงครึ่งแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับแซ่บๆนัวๆน้ำกันโอ้ยกับข้าวกับน้ำเขานะครับพี่น้องครับ นะครับ ยาวเหยียดนะครับทีมพ่อครัวแม่ครัวนะครับว่าบ้านแม่บ้านมื้อนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาซอยนะครับมาเหตุการณ์เหตุงาน นะครับ รวมแรงรวมใจกันนะครับจิตอาสาทุกผู้ทุกคน นะครับ สู้ ได้กับข้าวน้ำโอ้ยมื้อนี้ได้ลาบหัวเขียวนะครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับบรรยากาศข้าวกับน้ำนะ ได้ลาบหัวเขียว อำเป็ดต้มเป็ดพี่น้อง ว่าว่าว่าอีกนิดนึงอ่า โอเค มานะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับท่านนี้ทีมแม่ครัวนะครับ สบายท้องอยู่กับจิ้วๆนะ นะครับพี่น้องครับแซ่บๆนัวๆน้ำกันนะครับพี่น้องครับ